สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีตอนขับเข้าสู่สองน้องเตยซาวลาหก่อนเนาะตอนนี้กะขำหมื่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องเตยกัสิมาเห็ดกินเนาะสีดาซสีมูเนาะน้องเตยฮักกะหักกามาแต่น้าเนาะหน้าหมูไนให้กัท่านได้อ่ะเล็กเรียงงัวฮักกัสอยเนาะกะไปเบิ่งกระซมกันเลยเนาะทุกคนน้องเตยกัเอามาเห็ดอยู่ในหูเนาะเพราะอยู่กลัวมันมันมันบ่อยอยากแจ้งเนาะซสีมูน้องเตย แม่องตัวปลาตลาดน้องมาใาเนเลยซื้อมากระชิดาดเอาหน่อยหนึงนึนพองกิตัดต่อน,น้หนห่อยนะทุกคนพอหายผู้ถาวกินนะลงตัวก็หากมาตะเลี่ยงวน้อง,อ,งอ้ยเหมยเหมืค่ะแดด เห็นเห็หน้าเนาะมันบดี่านห<อ>น้ามันยังบริอาดเนาทุกคนกินข้าวแล้วเลย ซอยแล้วเขาก็ทิพย์จะมหมอลไปก็งอัอดไปล่างก็ทิป่านของมาหัวบ๊วได้ดกา,อดดาเอาไลน์เนาะด่าเอาได้กิด เทุกคนเลยด้งตก็หกอยา่างมาเป็นหอหอบมาหอหละไม่ใหญ่เรา่ดมาหองกเลยเ่ยคนบอกในเหตนผลเนาะสำหรับไทยที่ทามว่าน้องเตยยังเฮียนอยู่บนน้องเตยบนอะ้เฮียนแล้วน้องเตยออกเลย จะดนแล้วนะทุกคนจิเอาไว้เนาะตอนอีกไลน์หนึ่งก็พอแหละกินมามคนเนาะพ่อใหญ่เไม่ใหญ่เลยค่ะังเตยเนาะก็ได้คอยจิ้มลายมาได้เนาะ ซอยเอาสามีนู่นซอยแล้วก็สิเอาไปล้างเติมอีกน้อยหนึ่งยัาสัมปันพูดเนาะทุกคนเรื่องอะเนาะตัวนี้เฮาก็สิเอาไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะ มาก็ะส้มดี๋ยวไปล้างเนาะเอาเจ้าบริซอยเบิร์ดซอยเบิดบ้าสั่นซอยเผื่อลงบัตรพร้อมแล้ทุกคนตั้แต่ไว้มันเคยลงหูเนาะกี่วันซอยกินคะแนนยังเผื่อซอยลงบัตรหมื่นเนาะวันสิ้นที่ไม่ใหญ่หมื่น ก็ชินบวันชินก็ขำขาเขาแล้วก็ต้องลุ้มละเมงเนี่ยายเพื่อแบตโทรศัพกับิเบอแล้วนอทุกคนอาตันก็ไล่มัดไล่ไปใส่ไยน ชอยในครัวเนอะนี่ค่ะว่ะไฟไผ่บัวเทิงกันมันมั่งชอยแรกเอาไปล่างล่างเลยนะด่าเอาเนาะไม่ได้เห็ดนยังกินลายดอกง่ายๆนะทุกคนเนึงมาเว้นนี่น้องเตยกะเขาเขา,เขาไปเกี่ยวเข่าอยู่หน้านั่นเบิร์เนาะน้องเตยอยู่เทียงคนเดียวต้มหมี่กินตอนเพีเนทุกคนบัวมีนกินมาตะเลียงงัวแล้วก็ดังไผ่ต้มหมี่ได้ งานดีหกควายเนาะทุกคนพี่น้องเอาให้ค่อยกินปกติน้องเจยก็บม่ค่ยกินแต่หกควายเคยกินแต่หกมือแอบอร่อยสัดเลี้ยงลายเนาะเย็นน้องเจยเนา่เขาจะเอาไปดัดกันเลยเนาะทุกคนมันเขาก็สีบีบน้าอเถอะเนาะทุกคนมันไม่อยากให้น้ มาต้ใส่น้ำประมาณนี้หั้แม่มืเอเกลื่อนเลใส่ใช่น้องมาตึ๊บตุ้ใส่ถุงั้วยแก่เป็นม้อตก้งก้สขึ้นหมดเลยอังเตยจะต่อไทยนะมัน้มันเอากต่ิีตุ้งนะันนหนหน่นมันใส่เป็นหม้อแล้วก็รับ ก็ส you know um. ีถูกกว่าสีไข่ใส่นะทุกคนมันเป็นเศษเศษแบบนี้ใส่บ่เป็นังผักบัวผักบัวผักบัวใสกบั่กล้วัวสิ่ใค ถูกใส่ล่องจังหมใส่ประมาณจองหัวเสื้อไม่

ไปใส่เกือเป็นงูเนิเร์ลยเป็นงูอปนงว่อยู่นะ้าเดินแ,งแงทงแพงทงล่ะสิบายฟันด้วยา,าวเลยใส่ปลาใส่อีกสะลาซะลาเสนอแซ่บหน่อย เอาไปใส่เกลือนะมันข้าวหลามได้ไม่ใหญ่มากิยังล่าเลยค่ะยังเด็กใส่เกลือได้หนึงก่อนน่าคันจางยังเพิ่มว่าัดเอือกยังายหมอพดน้ามันเฟลงหน่อ ข้าะมาแบ่งตกเข่าไว้เบื่นี่น่านจะคนตกเข่าเนาะมาเตรียมไว้น<า>ะด้นี่คับมีพันธุปุ่นนะนทุกคนหวม่เลยแปลลด่ด เ็นวัวนะทุกคนก็อย่าใท้มันเหมือนหกควายเนาะควายนได้ลูกแลต่คนแดงหา,ก,า,าก็เท่าเนาะูกค่ะุกควายก็อยากค่ๆุกมันมีนาา่หน้าตาควายใครได้ลูก ขอาปุ่นของเขาคนไทยเขาจะเอาาิ้นขนมจีนเนาะแต่คนลาเขาจะเอาาิ่นข้าวปุ่นเ้ากินบบุกวายบอนะะพีนะ่พนะ้านะตัว,ตว,ตว่าท่รยน่อยให้ใส่น้ำพันข้บปุ่น นอนเตยนี่อย eh uh, ู่เพื่อนไม่ใหญ่นอนแบบกินข่าวกินน้าเือนเพื่อนไม่ใหญ่แต่ว่าเวลานอนถึงไปนอนเพื่อนเองเนาะหะวเพื่อนเตยบนมีไฟนอนแต่เห็ุจินเห็ุยังกามาเห็นพี่ืูดังใพักาเหี่ยหิ้ม ใบนี้เาเชียว้ใส่ดาดมูค่ะเนาะแล้วอะไรเนยวขาแล้วเลยหลุดรโจมอนยังมันหลับฝันเขาของยางเทาเชีเก็บใบต้องเชี่ยวใสหันเี แล้วแล้วทุกคนยังผ่านกระดาษมูเขาเนบมาี้เอากัะซื้อให้ป้าไปหน่อยก่อนนะจะหน่อยถึงคุณยจะกินแมวก็เวียนอยู่นะทุกคนอยากา้ดมจน่อยกินผงกินฮ้ากระสุกแล้วนะทุกคนเดยเวลาปุ่งล้วนี่ปวดขาแต่ได้อต่อมา อออหอมทุกคนเนาะ,น,ะนี่นะทุกคนอฮ้อยฮอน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 จับถืออันนี้มันเนาะทุกคน,น,นอคือเราก็ไปแบ่งเฉยเนาะแบ่งเฉย,ยจังหางจังหางด้วยลอถาแล้วทางนี้ทางนี้ก็รอถาได้คัน เอากปสีแบ่งจะถวยท้งทันไว้น่อยลงวัดน,น้นาทุกคน,น,นแบ่งมากินเองเนาะมาเนี่ย รลังไงออกมาเป็นแถบคืเราจะจับออกเนาะทุกคนใบสีไครเนาะใช้ขวดาหารได้แน่จุดขาวคือมีระต่นพักแท่ นี่นะทุกคนไว้ในติ๊กเขาเขา<อ>แมวเกือบติ๊กกระตุดความนี่อาหารของเ้ามือหน,น,นะทุกคนมีดาซีนมูหกควายแหละกะ พันเขาปุ่เนาะมือมีขงกินกับมีมือบ่มมีกับบมีอร,อ,อรียรอเนาะฮากสิยญาเขาไปกินอยู่ในพยแล้เนาะเ้าใหญ่เป็นเบิงนางเบินนาา่ัท เรื่องประจักความบประมาเข่าเข่ากันเป็นคู่คู่สำหรับคลิปนี้น้องเตยก็ขอโตัวลาไปก่อนเนาะทุกคนคลิปหน้าจะมาพ่อกันใหม่กะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเตยคลิปต่อๆไปในเด้อสบายดี